สาม เคล็ดลับปราบฝ้าสำหรับคนที่มีผิวแห้งและผิวบางแพ้สาร วันนี้นะคะต้องขอบคุณออเดอร์แล้วก็การทักเข้ามาสั่งซื้อบอกว่าติดตามกันจาก YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชมทุกคลิปทุกตอน เราต้องบอกว่าเราปรารถนาดีอยากจะให้แต่ละคนที่ดูแลฝ้าเนี่ยเจอทางที่ใช่เจอเคล็ดลับหรือว่าการดูแลที่ถูกทาง วันนี้เราจะมาแบ่งปันนะคะ อยากจะปราบฝ้าอยากจะฝ้าจางเคล็ดลับต้องมีค่ะ บางครั้งหมุนไปผิดทางก็จะไม่เจอทางที่ใช่ ดูแลแล้วฝ้ายิ่งคล้ำลง ข้อแรกนะคะ เราต้องบอกก่อนว่าการดูแลฝ้ามันมีอยู่หลายหลายทาง และหลายคนไปใช้ครีมที่มีสาร หรือเป็นยาทาฝ้าโดยที่ใช้ผิดวิธี ผลที่เกิดนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนหลายตัวมีไฮโดรควิโนน ไฮโดรควิโนนเนี่ยให้ผลทางด้านขาวใสจริง หรือว่าในด้านฝ้าจาง แรกๆที่ใช้เห็นผลดีมาก ขาวไวมาก ฝ้าจางลงเร็ว แต่ถ้าคุณไปโดนแสงไฮโดรควิโนนเนี่ยโดนแสงไม่ได้ มันจึงให้ทาก่อนนอน ตัวนี้พอทาก่อนนอนปุ๊บเราต้องปิดไฟนอนเลย ถ้าเกิดคุณยังเปิดไฟนีออนยังเล่นมือถืออันนี้แน่นอน ฝ้ายิ่งเข้มค่ะ แรกๆดูดีละ แต่อีกพักหนึ่งฝ้ากลับมาแล้วก็จะดำกว่าเดิมด้วย แต่ถ้าคุณออกไปเจอแดด ไปเจอความร้อนยังต้องทำงานหน้าเตาด้วยอาชีพยังต้องทำกับข้าว หรือว่าอบขนมนะคะ อันนี้เลี่ยงไม่ได้ พอคุณผิวบางจากสารไฮโดรควิโนนพวกนี้แน่นอนฝ้ามันก็กลับขึ้นมาได้ค่ะ ข้อที่สอง ดูแลฝ้าที่ถูกวิธีหน้าต้องไม่แห้ง ลองจับสังเกตดูสิ่งที่คุณใช้เนี่ยยิ่งใช้ผิวยิ่งแห้ง ยิ่งใช้เนี่ยหน้าเป็นขุยเลย แห้งกร้าน ทาครีมก็ไม่ซึม ทาแป้งก็ไม่ติด อันนี้ผิดวิธีแล้ว การดูแลถ้าผิวแห้งคุณจะเห็นเลยริ้วรอยก็มาชัดฝ้าก็มาเต็ม การทาบำรุงมันจะเข้าไปข้างในยังไง ในเมื่อทาไปแล้วมันไม่ซึมนะคะ ต้องเปลี่ยนวิธีให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นค่ะ สาม การทาครีมกันแดดคุณต้องละทิ้งไม่ได้ มันต้องอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลย เพราะมันคือเกราะคุ้มกัน ทาน้อยก็ไม่มีเกราะคุ้มกันอีก โดนแสงแดดฝ้าก็ขึ้น มันเป็นวงจรแบบนี้นี่เอง พอเราทำความเข้าใจแล้ว รู้สาเหตุแล้ว ก็จะได้ดูแลฝ้าอย่างถูกวิธีนะคะ วันนี้เราอยากจะแนะนำหลายคนเนี่ยสนใจมากๆกับตัวเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ปลอดภัยไร้สารไม่มีไฮโดรควิโนน ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารกัดลอก ใช้แล้วผิวไม่บาง ใช้แล้วผิวไม่แห้ง คนที่มีผิวแห้งหรือผ่านการใช้ครีมมีสารมา อันนี้ต้องบอกกันว่าแนะนำเลย เพราะว่าเรามีเคสหลายเคสลูกค้าที่มีแบบนี้นะคะ เป็นปัญหาแบบนี้ ต้องใช้ตัวนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิว ให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น กักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และลดอาการระคายเคืองแสบแดงเวลาออกแดด แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ รวมถึงยกกระชับเติมคอลลาเจนด้วย ถือว่าครบ เพราะว่าเราเนี่ยบอกว่าก่อนทำตัวนี้ต้องแนะนำก่อนว่าเราเนี่ยไป ฟังเรื่องของเหตุผล เรื่องของปัญหาลูกค้า เรื่องของเคสต่างๆที่มาปรึกษาเราว่าทำไมรักษาฝ้าอย่างดีก็ไม่จาง ทำไมใช้ของ counter brand ราคาแพงฝ้ายังอยู่ หรือบางทีฝ้าเข้มขึ้นไปเลเซอร์มาก็ไม่ใช่คำตอบ เราจึงคิดค้นแล้วก็ทำเป็นสูตรลับเฉพาะของ KETHY นะคะ ที่มันจะต้องตอบโจทย์จริงๆว่าดูแลฝ้าแล้วหน้าชุ่มชื้น อันนี้เป็นตัวที่เกดใช้ขวดของเกดเองเลย ก็คือออกมาจากอันนี้นะคะ เปิดมาจะเป็นขวดแบบนี้เป็น dropper ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดให้ดูกันจะๆว่าเนื้อเซรั่มเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราก็กดใช้วิธีกดนะคะ ปั๊มขึ้นมาอ่าเดี๋ยวเราดูกันนะคะ จากมือตรงนี้ นี่เลย เนื้อเซรั่มจะเป็นแบบนี้ค่ะใสๆไม่ใส่สีไม่ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น แต่บวกรวมสารสกัดที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ลดฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ยังเติมน้ำให้ผิว ผิวจะชุ่มชื้นนะคะ ต่อให้คุณผิวแห้งทาครีมไม่ติด ตัวนี้จะไม่เคลือบแค่ผิวภายนอก มันจะซึมฟึบบำรุงถึงข้างในเลยทำให้บำรุงเนี่ยมันเข้าลึกจริงๆ ไปลดไปลดฝ้าที่ต้นตอหรือสาเหตุ และตัวบำรุงมอยเจอไรเซอร์ต่างๆนำเข้าไปได้รวมถึงไฮยาลูรอนมีในนี้ด้วยนะคะ เขาก็จะใช้เป็นไฮยาลูรอนอ่าโมเลกุลเล็กที่จะซึมเข้าไปบำรุงได้นี่เลยค่ะ นี่เลย เข้าไปละบำรุง เนียนนุ่มแบบนี้เลย เราแนะนำทุกครั้งว่าใช้เซรั่มบำรุงแล้วลดฝ้าแล้วก็ต้องใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด อันนี้ก็จะเป็นเนื้อครีมกันแดดที่คุณทาทับตัวเรื่องของเซรั่มได้เลยนะคะ อันนี้อ่าบีบเล็กๆน้อยๆมา นี่ แล้วเราก็ทาได้เลยค่ะ นี่ให้ความเนียนกระจ่างใสสำหรับเรื่องของฝ้าทัก KETHY มาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลย